ก่อนยุคดิจิตอล ก่อนเทปคาสเซ็ต และแม้แต่ก่อนความนิยมของเสียงไวนิล มียุคหนึ่งที่ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ได้ถือกำเนิดขึ้น แม้มักถูกมองว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ร่วมสมัย แต่ที่จริงแล้ว AI มีประวัติยาวนานกว่า 70 ปี ในปี 1950 อลัน ทัวริง ผู้บุกเบิกด้านคอมพิวเตอร์ ได้ตั้งคำถามอันลึกซึ้งว่า เครื่องจักรสามารถคิดเองได้หรือไม่ นี่ถือเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ในโลกเทคโนโลยี ในปี 1956 โปรแกรม Logic Theorist ซึ่งถือเป็นโปรแกรม AI ตัวแรกของโลก ได้รับการพัฒนาขึ้น ตลอดช่วงปี 1960 และ 1970 เราได้เห็นการเติบโตของการจดจำรูปแบบและอัลกอริทึมขั้นสูง ซึ่งเป็นรากฐานสำหรับการพัฒนา AI ในอนาคต ก้าวกระโดดเข้าสู่ช่วงปลายทศวรรษ 1990 อินเทอร์เน็ตนำไปสู่การเข้าถึงข้อมูลจำนวนมาก ซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญสำหรับอัลกอริทึม AI ที่ก้าวหน้ายิ่งขึ้น ข้อมูลมหาศาลนี้ทำให้ส่วนการเรียนรู้ของเครื่องหรือ Machine Learning เปลี่ยนจากการใช้ความรู้เป็นหลักมาเป็นการใช้ข้อมูลเป็นหลัก ช่วงทศวรรษ 2000 เป็นช่วงเวลาสำคัญที่ได้เห็นการเติบโตของโมเดล AI ที่สมบูรณ์และซับซ้อนมากขึ้น เช่นการเรียนรู้เชิงลึกหรือ Deep Learning ในทศวรรษที่ 2010 เราได้เห็น AI กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน รวมถึงการรวมตัวของผู้ช่วยเสมือนเช่น Cortana และ Siri เข้ากับผลิตภัณฑ์ต่างๆ ในปี 2021 Generative AI ก้าวขึ้นมาเป็นจุดสนใจ AI รูปแบบนี้สามารถสร้างเนื้อหาที่เป็นลายลักษณ์อักษร ภาพ และเสียงจากข้อมูลในอดีต ข้อมูลที่เรียนรู้ และข้อมูลใหม่ นี่ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิสัมพันธ์กับเทคโนโลยีที่เป็นส่วนตัวและเป็นมนุษย์มากขึ้น รวมถึงการสร้างโมเดล AI ใหม่ๆ Generated Pre-trained Transformer หรือ GPT เป็นโครงข่ายประสาทเทียมและโมเดลการเรียนรู้ของเครื่อง ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากการทำงานของสมองมนุษย์ GPT สร้างเนื้อหาผ่านภาษาธรรมชาติที่เป็นบทสนทนา DALL-E เป็นโมเดล AI ที่สร้างภาพตามคำอธิบายข้อความ เชื่อมช่องว่างระหว่างภาษาและศิลปภาพ Whisper เป็นระบบจดจำเสียงพูดอัตโนมัติ ที่ได้รับการฝึกฝนบนชุดข้อมูลขนาดใหญ่ ของข้อมูลหลายภาษาและหลายงานที่รวบรวมจากเว็บ ความก้าวหน้าของ AI เหล่านี้ได้เปิดโอกาสใหม่ๆ รวมถึง Microsoft Copilot เครื่องมือเพิ่มประสิทธิภาพที่ขับเคลื่อนด้วย AI ซึ่งออกแบบมาเพื่อยกระดับชีวิตประจำวันของคุณ Copilot ใช้ประโยชน์จากพลังของ AI เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ปลดล็อกความคิดสร้างสรรค์ และเสริมสร้างความเข้าใจผ่านประสบการณ์การแชทที่เรียบง่าย และไม่เพียงแต่ Microsoft Copilot จะสามารถให้ความช่วยเหลือคุณได้ตลอดวัน แต่ด้วยพลังของ DALL-E มันยังสามารถสร้างภาพตามคำสั่งที่คุณกำหนดได้อีกด้วย Copilot ยังช่วยลดอุปสรรคให้กับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ มันเป็นเครื่องมือที่เข้าใจตรรกะการเขียนโปรแกรม ช่วยให้นักพัฒนาสร้างหรือประเมินสถานการณ์ในภาษาใดก็ได้ที่พวกเขาเลือก ผ่านพลังของเสียงและข้อความทั้งหมด จากประกายความอยากรู้อยากเห็นที่จุดขึ้นในความคิดของทัวริงไปจนถึงนวัตกรรมของเครื่องมือ AI ในปัจจุบัน เราได้มาไกลมากจริงๆ และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ขณะที่เรายังคงสำรวจ AI ต่อไป การที่ทุกคนเข้าใจพื้นฐานของ AI ถือเป็นสิ่งสำคัญ การเข้าใจว่า AI คืออะไรและทำงานอย่างไร ช่วยให้เราสามารถควบคุมศักยภาพของมันได้อย่างเต็มที่ ส่งเสริมนวัตกรรมและความก้าวหน้าต่อไป